9 จุดสำคัญนะครับก่อนที่ท่านจะตกลงหย่ากันในศาล สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อที่ว่า 9 จุดสำคัญนะครับก่อนที่ท่านจะตกลงหย่ากันในศาลการตกลงหย่ากันในศาลนะครับคือการทำสัญญาประนีประนอมยอมความคือการที่คู่ความทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งโจทก์และจำเลยเนี่ยสามารถตกลงกันได้ว่าจะไปหย่าขาดจากกันแล้วทำขึ้นเป็นสัญญาแล้วให้ศาลพิพากษาตามยอม ซึ่งจุดสำคัญจุดจะต้องพิจารณามีส่วนไหนบ้างตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวทนายกฤษดาจะพาไปรับชมเดี๋ยวเชิญไปรับชมได้เลยนะครับเกี่ยวกับ 9 จุดสำคัญเนี่ยที่จะต้องรู้ก่อนที่ท่านจะตกลงหย่ากันในศาลมีอะไรบ้างนะครับอันแรกนะครับชื่อนามสกุลของโจทก์และจำเลยนะครับซึ่งเป็นคู่ความในคดีนะครับชื่อนามสกุลบุตรผู้เยาว์เนี่ยถูกต้องไหมนะครับเลขคดีและชื่อศาลถูกต้องไหมโดยหลักแล้วนะครับทางศาลเนี่ยก็จะตรวจสอบให้อยู่แล้วแต่มีหลายๆ ครั้งหลายๆ กรณีเนี่ยที่มีโอกาสที่จะเกิดการผิดพลาดขึ้นได้นะครับตรงนี้ทนายกฤษดาแนะนำว่าให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับประการที่2เนี่ยเรื่องของข้อตกลงตามสัญญานะครับว่าท่านจะไปหย่ากันที่ไหนภายในกี่วันนะครับหากกรณีไม่ไปเนี่ยจะถือคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาได้ไหมบางที่เนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจ เหมือนกับว่า ตามกระบวนการหรือพระราชบัญญัติเกี่ยวกับ การจดทะเบียนสิทธิในครอบครัวเนี่ยไม่รู้ว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไปเนี่ยสามารถถือคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาได้คำพิพากษาลงไม่ตรงกับอำเภอที่ระบุในสัญญาก็หลายๆ ครั้งจากการทำงานก็ไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะลำบากนะครับประการที่3เนี่ยอำนาจปกครองบุตรเนี่ยอยู่กับใครนะครับตรงนี้ควรจะระบุให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าในกรณีที่คู่สามีภรรยาเนี่ยหย่าขาดออกจากกันแล้วเนี่ยการระบุว่าอำนาจปกครองบุตรอยู่กับใครอยู่ร่วมกันเนี่ยควรระบุให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ระบุในข้อต่อไปก็คือข้อที่4ว่าใครนะครับเป็นผู้มีอำนาจจัดการเกี่ยวกับการศึกษาการ รักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยครับอำนาจปกครองบุตรตามกฎหมายเนี่ยก็จะจัดการในส่วนของ3เรื่องนี้ก็คือการรักษาพยาบาลที่อยู่อาศัยและก็การศึกษาเล่าเรียนนะครับเดี๋ยวไปดูประการถัดไปนะครับประการที่5นะครับค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยจะตกลงกันอย่างไรนะครับใครจะจ่ายค่าเทอมค่าธรรมเนียมการศึกษาค่ารักษาพยาบาลจะจ่ายให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างไงลูกอยู่ใครหรืออาจจะ ลูกอยู่ใครใครจ่ายนะครับหรือว่าจ่ายให้ฝั่งจำเลยนะครับหรือว่า ตกลงว่าที่จะจ่ายร่วมกันเป็นกองกลางนะครับค่าธรรมเนียมการศึกษาค่ารักษาพยาบาลค่าเทอมเนี่ยเป็นไปตามใบเสร็จไหมระบุว่าจะต้องจ่ายตามปีใดตามรายละเอียดของการศึกษานะครับจนกว่าลูกจะเรียนจบปริญญาตรีไหมหรือแค่บรรลุนิติภาวะนะครับตรงนี้ก็ต้องดูรายละเอียดให้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับประการที่6นะครับกรณีผิดนัดนะครับไม่ส่งมอบเด็กนะครับไม่ทำตามสัญญาเนี่ยจะมีเงื่อนไขหรือมีรายละเอียดเกี่ยวกับการบังคับ ให้ปฏิบัติตามสัญญาอย่างไรนะครับ ประการที่7นะครับค่าเลี้ยงดูหรือค่าเลี้ยงชีพย้อนหลังนะครับค่าเลี้ยงดูเนี่ยเป็นส่วนของค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรก็คือนับตั้งแต่ที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถูกฟ้องหย่าหรือได้ยื่นฟ้องหย่าเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับหรือค่าเลี้ยงชีพนะครับค่าเลี้ยงชีพเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้แก่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับจนกว่าจะแต่งงานใหม่ แต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะต้องจ่ายก็ต่อเมื่อมัน เป็นความผิดของฝ่ายที่ถูกฟ้องหย่าแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ หรือว่าทำให้ฐานะยากจนลงตรงนี้ก็จะเป็นค่าเลี้ยงชีพหรือจะเป็นค่าเลี้ยงชีพในลักษณะเงินอื่นใดที่ตกลงกันเพื่อจะจ่ายเป็นกรณีพิเศษก็สามารถตกลงกันได้เพราะว่า มันเป็นการประนีประนอมยอมความกันเป็นการตกลงกันในศาลนะครับ หากไม่จ่ายหรือมีดอกเบี้ยผิดนัดนะครับจะระบุแค่ไหนร้อยละ5ไหมร้อยละ7ไหมอะไรตรงนี้ก็ระบุให้ชัดนะครับ ในส่วนที่8นะครับเลขที่บัญชีที่ใช้ในการโอนธนาคารนะครับถ้าระบุไปใน สัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็บทบังคับนะครับในกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยจะมีบทบังคับยังไงนะครับจะต้องถูกดำเนินคดียังไงถูกบังคับคดียังไงก็ระบุไปในสัญญานะครับประการที่9นะครับประการสุดท้ายก็เป็นในส่วนของค่าธรรมเนียมศาลและก็ค่าทนายความนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคดีฟ้องหย่าอย่างเดียวนะครับไม่มีสินสมรสไม่มีเรื่องค่าทดแทนนะครับก็จะเสียค่าธรรมเนียมศาลอยู่ที่200บาทนะครับโดยตามปกติแล้วเนี่ยศาลจะไม่สั่งคืนแต่ในกรณีที่มีการฟ้องกันเรื่องสินสมรสนะครับก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมศาล อยู่ที่ร้อยละ2ของทุนทรัพย์ที่ขึ้นศาลนะครับตรงนี้ศาลก็อาจจะสั่งคืนให้7ใน8ส่วนนะครับแล้วแต่กรณีนะครับ สำหรับการตกลงตามสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลนะครับ หลังจากตกลงแล้วนะครับท่านจะไปหย่าอย่างไงทนายกฤษดาจะอธิบายให้ละเอียดขึ้นไปนะครับหลังจากที่ท่านตกลงกันในศาลแล้วเนี่ย ศาลก็จะพิพากษาตามยอมนะครับในกรณีที่ท่านตกลงกันได้นะครับคู่สัญญาระหว่างโจทก์และจำเลยเนี่ยอยู่ที่ศาลนะครับก็จะ ตกลงกันให้ไปหย่าที่อำเภอได้พอตกลงกันให้ไปหย่าที่อำเภอได้เนี่ยก็จะไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอพอไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างถือใบหย่ากลับบ้านเลยแต่ในกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไปกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไปเนี่ยจะต้องใช้ในส่วนของสัญญาประนีประนอมยอมความซึ่งเป็นคำพิพากษานะครับแล้วก็หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดซึ่งมันจะได้หลังจากวันที่ตกลงกันเนี่ยประมาณ30วัน ตอนนี้ทำยังไงต่อ ตอนนี้ก็เอาเอกสารเนี่ยไปจดทะเบียนหย่าฝ่ายเดียวได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอน หากท่านสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการตกลงในการหย่าหรือการหย่าจะดำเนินคดียังไงฟ้องคดีที่ไหนนะครับ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สามารถปรึกษาทนายกฤษดาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 089-142-7773 นะครับ หรือ ไลน์ ID @lawyers.in.th นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ